เจมส์ เฮปเบิร์น เอิร์ลที่ 4 แห่งบอทเวลล์ เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ของสกอตแลนด์ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์และความขัดแย้งในช่วงศตวรรษที่ 16 ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในฐานะของสามีแมรี่ราชินีแห่งสกอตแลนด์ และการมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมของเฮนรี่ สจ๊วร์ต ลอดดารีน โดยเฉพาะจากเหตุการณ์เหล่านี้ได้รับความหลอนและความขัดแย้งที่ยาวนานจนกระทั่งเขาถูกตราว่าเป็นผู้กระทำผิดและคนที่เกี่ยวข้องกับการสมรู้ร่วมคิดที่น่ากลัว เจมส์ เฮปเบิร์น เกิดในปีค.ศ. 1535 เป็นลูกชายของแพทริก เฮปเบิร์น เอิร์ลที่ 3 แห่งบอทเวลล์ เขาเติบโตมาในฐานะขุนนางที่มีอำนาจในสกอตแลนด์ และได้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงสมัยนั้น ในปีค.ศ. 1565 เจมส์ เฮปเบิร์นได้รู้จักกับแมรี่ราชินีสกอตแลนด์ ซึ่งขณะนั้นได้แต่งงานกับเฮนรี่ สจ๊วร์ต ลอดดารี แต่ในช่วงค.ศ. 1566 เฮนรี่ สจ๊วร์ต ลอดดารีถูกฆาตกรรมภายใต้สถานการณ์ที่เต็มด้วยความลึกลับ และคาดเดาได้ว่าเจมส์ เฮปเบิร์นอาจเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ หลังจากการฆาตกรรมของเฮนรี่ สจ๊วร์ต ลอดดารี เจมส์ เฮปเบิร์นก็กลายเป็นคนใกล้ชิดของราชินีแมรี่ และมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเธอ ต่อมาในปีค.ศ. 1567 เจมส์ เฮปเบิร์นได้แต่งงานกับราชินีแมรี่ ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่เป็นที่ยอมรับจากผู้คนในสังคมและกษัตริย์ในขณะนั้น เนื่องจากการแต่งงานนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สามีของเธอถูกฆาตกรรม และมีความสัมพันธ์ของเขากับการตายของเฮนรี่ สจ๊วร์ต ลอดดารี ก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกตั้งคำถามอย่างมากมาย ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างเจมส์ เฮปเบิร์นและแมรี่ราชินีสกอตแลนด์ไม่ได้ยืนยาวเนื่องจากความไม่พอใจจากประชาชนและขุนนางที่เห็นว่าเจมส์ เฮปเบิร์นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมของเฮนรี่ สจ๊วร์ต ลอดดารี นอกจากนี้ยังมีการต่อต้านจากทั้งฝ่ายโปรเตสแตนต์และคาทอลิก ซึ่งนำไปสู่การที่เจมส์ เฮปเบิร์นถูกจับและถูกบังคับให้หนีไปยังต่างประเทศ หลังจากนั้นเขาก็ได้ใช้ชีวิตหลบซ่อนและถูกกำจัดอำนาจจนกระทั่งเขาถูกจับตัวโดยชาวเดนมาร์กในปีค.ศ. 1573 และเสียชีวิตในปีค.ศ. 1578 ในคุก ความหลอนที่เกี่ยวข้องกับเจมส์ เฮปเบิร์นมักจะเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมของเฮนรี่ สจ๊วร์ต ลอดดารีและความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดากับราชินีแมรี่ เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของการเมืองอำนาจในสมัยนั้น แต่ก็ยังเป็นเรื่องของการหักหลังและความลึกลับที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ทั้งหมดจนถึงปัจจุบัน การที่เจมส์ เฮปเบิร์นแต่งงานกับราชินีหลังจากการตายของสามีเธอทำให้เกิดความสงสัยในด้านจริยธรรมและความเป็นมนุษย์ของเขา และบ่อยครั้งที่เขาถูกมองว่าเป็นตัวสำคัญในการทำลายความมั่นคงของสกอตแลนด์ในช่วงนั้น การฆาตกรรมและการหักหลังในการต่อสู้เพื่ออำนาจ ทำให้เจมส์ เฮปเบิร์นเป็นบุคคลที่น่ากลัวในประวัติศาสตร์ และเป็นต้นกำเนิดของความหลอนที่ยังคงอยู่ในจิตใจของผู้คนตลอดมาหลายทศวรรษ